สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอจะมาสอนย้ายบ้านกันนะคะทุกคน พอดีว่าบ้านที่อยู่ตรงเนี้ยพี่ปอแบบว่าทำเลมันไม่ดีเลย พี่ปอก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่มันแบบว่าทำเลที่ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูนะจ๊ะว่าจะย้ายบ้านกันยังไง ก่อนอื่นเลยกดไปที่นี่เลยเนี่ย อ๋อที่พี่ปอวงไว้ให้นะนี่นี่เนี่ยกดไปวงเนี้ย อ่ะ พอกดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการย้ายเลยจ้า ย้ายก็คือการเลื่อนลูกศรนะจ๊ะ ลูกศรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยโอเค แล้วก็เรากดย้ายมาเลย จะหนืดนิดนึงนะ เพราะว่าเหมือนมันต้องแบบใช้พลังเยอะอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวดูซิว่าพี่ปอจะย้ายไปไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลย คือแบบ ตอนแรกว่าจะเอาไปไว้อยู่ใจกลางเมืองหรืออะไรเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะย้ายไปตรงไหนก็เลย เอ้ย เอามาย้ายไว้ที่โบสถ์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ปอก็ทำการเลื่อนมาลูกศรเนี่ย ลูกศรเนี่ยเห็นไหมใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะ ย้ายก็คือซ้ายขวาเอาขึ้นบนลงล่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะสำหรับใช้การย้ายบ้านมันจะช้านิดนึงนะ ต้องแบบว่าใจเย็นๆนิดนึงนะจ๊ะ จะกดขึ้นให้มันสูงๆไปก่อนก็ได้อ่ะเนี่ยพี่ปอก็ ย้ายมาตอนแรกคิดว่าจะหาย ตอนแรกคิดว่าของที่บอกว่ามันจะย้ายมาหมดไหมสรุปมันย้ายมาหมดทุกอย่างเลยนะสระว่ายน้ำหลังบ้านมันก็ย้าย มาให้เราได้ด้วยคือแบบเราสร้างอะไรมันย้ายมาหมดเลย โอเค เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยนะย้ายบ้านตอนแรกหา location อยู่ว่าจะไปตรงไหนดีนะ คิดไปคิดมาก็ลองแบบย้ายไปที่โบสถ์แล้วกันเราจะได้มีบ้าน อยู่ที่โบสถ์อะไรเงี้ยนะ เห็นปะพี่ปอก็ทยอยย้ายแล้วใครย้ายเป็นแล้วก็ดีใจด้วยใครยังย้ายไม่เป็นก็มาย้ายกับพี่ปอนะจ๊ะจริงๆแล้วคลิปนี้เคยสอนไปแล้วรอบนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนที่มันอัปเดตมาใหม่ๆเลยอะตอนที่มันอัปเดตแต่ว่าไม่ได้พิมพ์ว่าสอนย้ายบ้านพิมพ์ว่าสอนย้ายสิ่งก่อสร้างนะจ๊ะอันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสอนย้ายบ้านแทนโอเคเดี๋ยวพี่ปอก็ เอาเข้าไปตรงนี้แล้วกันดูก่อนว่ามันเข้าได้เปล่าเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นใช่ไหม ก็ จะทำการ ดึงมันกลับมาเนี่ยดึงลากมันลากมันมาไม่ต้องใช้รถเลยนะจ๊ะไม่ต้องใช้รถลากจ้าเราใช้มือกระดิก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 มาเลยจ้ะโอ้โห ช้านิดนึงแต่ต้องรออันนี้คือแบบนานเหมือนกันนะ <laughs> พยายามกดแล้วลองกดดูทำไมช้าอย่างเงี้ย เนี่ยกดแล้วนี่สำหรับช่องนี้นะ Suksipsaam หายไปนานมากขออภัยด้วยเดี๋ยวพี่ปออยากจะเปลี่ยนชื่อช่องนะจาก Suksipsaam เป็นพี่ปอเกมนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชื่อดีหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะSuksipsaam เพราะว่า จริงๆแล้วตอนแรกช่องเนี้ยพี่ปอจะทำเอาเป็น ช่องการ์ตูนผีอย่างเดียวเลยผีอย่างเดียวเลยก็ใช้ชื่อว่า Suksipsaam แต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้แล้วไง ไม่มีผีไม่มีเผลอและสอนเล่นเกมอย่างเดียวก็เลยจะว่าเป็นปอมี่เกมนะจ๊ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องหรือเปล่าก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคนโอเค มาแต่ก็ใช้ชื่อนี้มานานมากแล้วเนาะจะครบ100,000 sub แล้วอะในชื่อนี้ต้องตามไปแก้ก่อนนะ โอเคมา เลื่อนมาเลื่อนมาอันนี้ก็คือเลื่อนได้เยอะแล้วนะ ช่องนี้อาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าแบบ มันไม่ได้ทำละครในเรื่องช่องนี้ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะลงอะไรเดี๋ยวพี่ปอจะตามไปเล่นเกม ซากุระอันนี้ sakura ใช่ไหมจะตามไปเล่นเกม School Girl Simulator ใครอยากให้พี่ปอเล่นเกมนั้นก็ลองกด1ให้พี่ปอดูหน่อยจ้าจะดูว่าใครอยากจะให้กลับไปเล่นเกมนั้นลองกด1ให้พี่ปอดูหน่อยนะจ๊ะถ้าอยากจะให้พี่ปอเล่นเกม School Girl Simulator นะถึงมันจะหยุดการอัปเดตไปแล้วแต่ว่ามันมีอย่างอื่นให้เล่นอีกเยอะหรืออาจจะไปเล่น School Life โอ้ย School Girl School มันมีเยอะมากเลยอะต่อไปพี่ปอก็จะหมุนบ้านแล้วนะหมุนไปยังโอเคหมุนแล้วเนี่ยหมุนบ้านแล้วนะ คือมันต้องหมุนบ้านนะเพราะว่าถ้ามันไม่หมุนบ้านมันก็จะแบบ มันจะแปลกๆไงเราต้องทำการหมุนนะไอ้ที่พี่ปอวงไว้ให้นี่คือใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะ เนี่ยที่พี่ปอวงไว้ให้อ่ะคือสามารถใช้ได้ทุกตัวเลยว่า เครื่องหมาย เขาเรียกว่าขยับเครื่องหมายแบบนะลองไปกดกันดูนะสำหรับใครที่สร้างบ้านใหม่ๆยังสร้างไม่เป็นก็ต้องขยับดูเดี๋ยวพี่ปอก็ย้ายมันมามันก็จะมีอะไรที่มันแบบว่าไม่เข้าที่เข้าทางจริงๆมันต้องต่ำกว่านี้ลงหน่อยๆเดี๋ยวพี่ปอจะกดให้มันลงมานะ มันจะได้แบบพอดีพอดีนิดนึง เนี่ยเห็นป่ะบ้านเราก็จะโอเคดูเอียงๆนิดนึงนะเพราะว่าตอนนั้นพี่ปอทำบ้านเอียงเดี๋ยวเราจะลองกดเช็คดูนิดนึงนะ เอียงไหม เอียงนะบ้านนี้มันเอียงเห็นป่ะก็ต้องปรับมันนิดนึงโอเคปรับมันไป เนี่ยปรับให้มันหายเอียง นี่ลงมามันสูงไปเห็นไหมเห็นไหมมันก็ยังเอียงอยู่เราก็ต้องปรับ ไอ้พวก x บวก x ลบy บวก z อะไรเงี้ยก็พยายาม คลิกดูว่าเอ้ยมันช่วยเรื่องอะไรมันก็จะมีแบบว่ากลับบ้านมันจะมีกลับ มันจะมีหมุนมันจะมีอะไรแบบเนี้ยลองทำดูกันนะจ๊ะ พี่ปอก็ลองเช็คดูแล้วโอเคเดี๋ยวดูข้างหลัง นิดนึงว่าโอเคมันโอเคหรือเปล่าอ้าว กดบ้านลึก ลึกไปหน่อยเดี๋ยวพี่ปอจะเอาขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า ไอ อิฐพี่ปอหายลงไปโอเคเอาขึ้นมาอีกนิดนึงโอเค โอเคประมาณนี้แหละ เห็นไหมแล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบทุกอย่าง ง่ายมา ง่ายเนาะสำหรับใครที่มีบ้านแล้วแบบ location มันไม่ได้นะ มาขยับขยายแล้วว่าไปที่อื่น จริงๆหลังนี้พี่ปอเดี๋ยวจะย้ายไปที่อื่นดีกว่า อันนี้ก็คือลองแบบย้ายให้ดูเล่นๆนะว่าเอ้ยบ้านทุกหลังมันสามารถย้ายได้ เฉพาะบ้านที่เราสร้างเองนะ แต่ถ้าเป็นบ้านของที่ทาง เกมเขาสร้างขึ้นมามันยังไม่สามารถที่จะย้ายได้นะจ๊ะทุกคน นี่เห็นไหม วันนี้ก็ เดี๋ยวพี่ปอจะสอน save อีกรอบหนึ่งเพราะว่า คิดว่า save ไว้พี่ปอ save ไว้ที่ไหนเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวพี่ปอจะสอน save นะอันนี้พี่ปอถ้ามีจุดๆแบบนี้แสดงว่า save ได้เรา save ทับได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นที่ว่าง อันนี้พี่ปอว่าจะเขียนว่าบ้านหน้าโบสถ์เขียนว่าบ้านหน้าโบสถ์โอเค เสร็จแล้วเราก็กด save ไปเลยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะไม่ไปไหนเลยมันจะไม่มีที่เก่าแล้วเห็นไหมพี่ปอ save ไปแล้วนี่ เดี๋ยวพี่ปอจะกดไปที่อันเก่าบ้านหน้าโบสถ์อันนั้นเป็นบ้านตรงโชว์รูมพี่ปอ save ไว้ที่อันที่21เห็นไหม อันเนี้ยบ้านหน้าโบสถ์หายแล้ว พี่ปอก็คือ save ไว้2ที่ก็คือ save ไว้ที่21กับ25มันก็จะมีบ้านหลังเนี้ยมีสองที่ เข้าใจปะงงไหม เราอยากจะ save ไว้10ที่ก็ได้ บ้านหลังเดียวกันเนี่ยเราสามารถ save ได้10ที่เลย แต่จะ save ไปเพื่อ เพื่ออะไร10ที่เพื่อนั่นน่ะดิ save ไปทำไม เห็นไหมอันนี้บ้านมันก็อยู่หลังนี้แล้วโอเคแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะเห็นป่ะนี่พี่ปอมา save ที่25แล้วก็มันก็จะอยู่ตรงนี้มี2ที่เลย โอเคแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายบ้านก็ยังอยู่มีความสุขน่ารักไปละจ้า